ชผลทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พร้อมด้วยพันเอกสมัยขำพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติและชุดแพทย์เคลื่อนที่ค่ะโรงพยาบาลค่ายจิรประวัตินะคะไปร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ไปลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหนักชุดแพทย์เนี่ยได้ให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้นนะคะรวมถึงการตรวจโรคและก็ดูแลสภาวะความเครียดของประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้พร้อมทั้งได้มอบสิ่งของจำเป็นแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะยังคงขยายวงกว้างมากเลยทีเดียวนะคะจากระดับน้ำในแม่น้ำยมแล้วก็แม่น้ำน่านและแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำอีกกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนรวมขณะนี้นะคะน้ำท่วมเนี่ยทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครัวเรือนพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งแสน ไร่ประชาชนบางส่วนเนี่ยต้องอพยพออกมาอยู่บริเวณพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ถึงก่อนนะคะนอกจากนี้ชุดแพทย์ยังได้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันโรคที่อาจจะมากับน้ำท่วมได้ด้วยเช่นโรคน้ำกัดเท้าโรคระบบทางเดินหายใจและก็โรคติดต่ออื่นๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตระหนักถึงวิธีการป้องกันตัวเองและป้องกันการระบาดของโรคในภาวะวิกฤตเช่นนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามค่ะกองทัพบกเองก็บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะคะในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะโดยมีการทั้งวางแผนการเตรียมการในด้านการอพยพและก็การจัดหาความช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วย